เพื่อนๆครับ เพื่อนๆเคยฟังของมือสองที่น่ากลัวกันมาบ้างแล้วใช่ไหมครับ เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่อง แต่เป็นเรื่องของตุ๊กตาที่เด็กเขาเล่นกัน คุณบอสเขาเจอกับประสบการณ์ด้วยตัวเอง เมื่อสิบกว่าปีมาแล้ว เขาเล่าให้เราฟังว่า ตอนนั้นเขายังไม่มีครอบครัว แต่เขามีหลานของพี่สาว ซึ่งเป็นผู้หญิง เขาจึงชอบซื้อของเล่นให้หลานเป็นประจำ มีอยู่วันหนึ่ง คุณบอสเขาไปเดินเล่นที่งานกาชาดประจำปีครับบรรยากาศงานกาชาดคือครื้นมีของเยอะเป็นธรรมดา คุณบอสเขาเดินชมสินค้าต่างๆเกือบทั่วงาน จนกระทั่งเขาเดินไปที่ร้านร้านหนึ่ง ไปสะดุดตากับตุ๊กตาหมีตัวโตสีขาวน่ารักมากครับ เป็นตุ๊กตามือสองที่ดูดีมีคุณภาพ ถ้าเป็นของใหม่ราคาจะแพงมากครับ ตุ๊กตานั้นอยู่หน้าร้าน แต่คุณบอสไม่ได้คิดจะซื้อ เพียงแต่สะดุดตาและชอบ เขายืนดูสักพักแล้วก็เดินผ่านหน้าร้านไปครับ แต่เดินไปได้สักพักไม่รู้อะไรดลใจ เขาตัดสินใจเดินกลับมาที่ร้านใหม่ และได้ซื้อตุ๊กตาตัวนั้นกลับบ้านครับ เขาต้องการจะซื้อเป็นของขวัญให้หลานในวันเกิดพรุ่งนี้ ขณะที่เขากำลังขับรถกลับบ้านอยู่นั้น คุณบอสรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างตามเข้ามาด้วยครับ เขาหันไปมองซ้ายมองขวาภายในรถหลายครั้ง แต่ก็ไม่เห็นมีอะไร จนกระทั่งคุณบอสขับรถถึงบ้าน เขารีบเปิดประตูเข้าบ้านและวางตุ๊กตาหมีไว้บนโซฟา คืนนั้นขณะที่คุณบอสกำลังนอนหลับอยู่ เขารู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างมาสัมผัสตัวเขาเบาๆ เขาค่อยๆลืมตาขึ้นและมองไปรอบๆห้อง ก็ไม่เห็นมีอะไร มองไปที่ตุ๊กตาหมีก็ยังอยู่บนโซฟาเหมือนเดิม และหลังจากนั้นเขาได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆ ดังมาจากห้องนอนของหลานสาว คุณบอสค่อยๆเดินเข้าไปในห้องและเปิดไฟขึ้น ปรากฏว่าหลานสาวนอนหลับแล้ว คุณบอสจึงสงสัยว่าเสียงหัวเราะนั้นเป็นเสียงหัวเราะของใคร จากนั้นเขาก็กลับมานอนบนเตียงของเขาเหมือนเดิม คืนวันต่อมาเป็นวันเกิดของหลานสาว คุณบอสได้เอาตุ๊กตามาให้เป็นของขวัญ ทันทีที่เห็นน้องส้มดีใจมาก เธอได้กอดตุ๊กตาไว้แน่น และเอาตุ๊กตานั้นไปนอนด้วยทั้งคืน เขาได้ยินน้องส้มเล่นกับตุ๊กตาอย่างสนุกสนาน สังเกตแล้วเธอเล่นตุ๊กตาตัวนี้ราวกับเป็นเพื่อนสนิท มีการเล่าเรื่องให้ตุ๊กตาฟัง แล้วก็หลับไปพร้อมกับกอดตุ๊กตาไว้แน่นครับ เช้าวันรุ่งขึ้นคุณบอสสังเกตเห็นว่าน้องส้มดูร่าเริงเป็นพิเศษครับ น้องส้ม เธอเล่าให้คุณบอสฟังว่าตุ๊กตาหมีตัวนี้สามารถพูดได้และเล่นกับเธอได้ เธอจึงสนุกกับตุ๊กตาตัวนี้มาก แต่คุณบอสก็อดรู้สึกแปลกๆไม่ได้ครับ ที่น้องส้มดูจะผูกพันกับตุ๊กตาตัวนี้มากเกินไป มีบ่อยครั้งที่น้องส้มจะอุ้มตุ๊กตาไปข้างนอก ไม่ว่าจะไปตลาดไปห้างกับคุณพ่อคุณแม่ มีอยู่ครั้งหนึ่ง คุณพ่อคุณแม่ ชวนไปเที่ยวต่างจังหวัด ทำให้ของต่างๆเต็มรถ คุณแม่น้องส้มบอกว่า ไม่ต้องเอาตุ๊กตาไปนะ เพราะรถเต็ม ตอนนั้นน้องส้มงอนมาก และบอกกับคุณแม่ว่าถ้าไม่ได้ตุ๊กตาไป น้องส้มก็ไม่ไป จนคุณแม่น้องส้มต้องยอมให้เอาไป และน้องส้มก็ใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับตุ๊กตา ไม่ยอมห่างกัน เหมือนตุ๊กตามีชีวิตยังไงอย่างนั้นเลยครับ คุณแม่น้องส้ม พยายามศึกษาน้องส้มว่าทำไมถึงติดตุ๊กตาตัวนี้เหลือเกิน คุณแม่น้องส้มเคยถามว่าวันนี้ไม่เอาตุ๊กตาไปได้ไหม น้องส้มบอกว่าได้ค่ะ แต่ถ้าหนูไม่เอาไปด้วย ตุ๊กตาก็จะงอนหนู ไม่พูดกับหนู หนูถึงต้องเอาไปทุกครั้ง เพราะหนูเคยไม่เอาไปครั้งหนึ่งแล้ว หนูเกือบจะไม่สบาย เพราะหนูถูกทำโทษ คุณแม่น้องส้มฟังน้องส้มแล้ว รู้สึกกังวล สะดุ้ง และขนลุก คุณแม่น้องส้มจึงนำตุ๊กตานี้ไปให้พระดูว่ามีอะไรหรือเปล่ากับตุ๊กตา พระได้ทักว่าตุ๊กตาตัวนี้เป็นของผู้หญิงคนหนึ่งครับ เธอให้ตุ๊กตาตัวนี้กับเด็กคนหนึ่ง ที่เขาไม่มีของเล่น เด็กคนนี้จึงหวงและชอบตุ๊กตาตัวนี้มาก และหลังจากนั้นเด็กคนนี้ได้เสียชีวิตลง วิญญาณของเด็กก็คงยังยึดติดอยู่กับตุ๊กตาตัวนี้ จึงรักและหวงตุ๊กตาตัวนี้มาก หลังจากนั้นพระจึงทำพิธีให้ คุณแม่น้องส้มจึงนำตุ๊กตาตัวนี้กลับมาบ้าน และคิดไว้ว่าจะนำไปไว้ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง แต่วันหนึ่งอยู่ๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งครับ มารู้ภายหลังว่าเป็นแม่ของเด็กที่เสียชีวิตไปแล้ว ติดต่อมาขอซื้อตุ๊กตาหมีตัวนี้ เพราะว่าผู้หญิงคนนั้นเธอบอกว่าเธอฝันว่าลูกอยากได้ตุ๊กตาหมีตัวนี้มาก คุณแม่น้องส้มจึงให้ตุ๊กตาหมีตัวนั้นไปทันที แต่น้องส้มรู้ว่าเขาเอาตุ๊กตาหมีไปแล้ว ทำให้น้องส้มร้องไห้ ไม่อยากให้ตุ๊กตาหมีตัวนี้ไป คุณแม่น้องส้มจึงบอกว่าจะไปซื้อตุ๊กตาที่คล้ายกับตัวเดิม และดูใหญ่กว่าด้วย น้องส้มจึงยอม และแปลกมากๆ หลังจากวันนั้นไม่เห็นน้องส้มคุยกับตุ๊กตาอีกเลย น้องส้มก็เพียงแต่นำตุ๊กตาตัวใหม่มากอด แต่ไม่ถึงกับมีการพูดคุยหรือเล่นกับตุ๊กตาตัวใหม่ ทำให้คุณแม่น้องส้มคิดได้ว่าตุ๊กตาตัวเก่าคงจะมีสิ่งลี้ลับอยู่กับตุ๊กตาตัวนั้น คุณเคยไปพักโรงแรมตามต่างจังหวัดกันบ้างไหมครับ ที่เป็นโรงแรมเก่าๆและมีหลายชั้น แต่ว่าปัจจุบันโรงแรมบางแห่ง บางโรงแรมทำการปรับปรุงใหม่ แต่ความรู้สึกของผู้ที่เข้าไปพัก ก็อดคิดไม่ได้ครับ ในเรื่องของประวัติความเป็นมา บางโรงแรมก็มีเรื่องเล่าขานต่อๆกันมาที่น่าขนลุกครับ นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คุณเอเล่าให้เราฟังว่า เรื่องนี้ผ่านมาห้าปีกว่าแล้ว คุณเอเขาต้องเดินทางไปจังหวัดลำปาง เพื่อที่จะไปทำธุระเกี่ยวกับงานที่ทำอยู่ เขาอยากจะหาที่พักในตัวเมือง เพราะว่าไม่อยากขับรถเข้าเมืองตอนเช้า แต่ในตัวเมือง คุณเอดูแล้วจะมีแต่โรงแรม ใจเขาอยากจะพักรีสอร์ท แต่รีสอร์ทจะอยู่นอกเมืองไกลไปอีก สุดท้ายเขาจึงตัดสินใจพักที่โรงแรมในเมืองครับ เวลาตอนนั้นที่มาถึงโรงแรม ประมาณสามทุ่มกว่า และได้ขับรถเข้าไปจอดที่ลานจอดรถของโรงแรม เขาต้องเอะใจ ทำไมมีรถจอดอยู่ สี่ห้า คันเองครับ รวมทั้งรถเขาด้วย หรือว่ายังไม่ดึกมาก แขกยังไม่เข้าที่พัก หลังจากนั้น เขาก็เดินเข้าไปในโรงแรมเพื่อที่จะเช็คอิน คุณเอเมื่อเข้าไปในห้องแล้ว เขาต้องรีบจัดวางของเข้าที่ ระหว่างที่คุณเออาบน้ำอยู่นั้น ปรากฏว่าเขาได้ยินเสียงเด็กเล่นกันหน้าห้องของเขา แต่คุณเอก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะว่าเพิ่งจะสามทุ่มกว่าๆครับ เด็กก็คงยังไม่นอนกัน เขาอาบน้ำเสร็จและเข้านอน จนกระทั่งเขาหลับไปครับ แต่แล้วคุณเอก็ต้องสะดุ้งตื่น ตอนนั้นประมาณตีสอง เขาได้ยินเสียงเด็กเล่นอยู่ที่หน้าห้องอีก คุณเอนอนฟังหลับตาไม่ลงด้วยความกลัวครับ เสียงนั้นเหมือนเด็กกำลังวิ่งเล่น บางครั้งก็มาโดนประตูเสียงดังปึ้งปัง และก็เงียบหายไป สักพักใหญ่ๆ ได้ยินเสียงน้ำเหมือนเด็กสาดน้ำเล่นกันอย่างสนุกสนาน ตอนนั้นคุณเอขนลุกไปทั้งตัวครับ เขาไม่กล้าที่จะขยับตัว ได้แต่นอนนิ่งๆบนที่นอน และต่อมาเขายังได้ยินเสียงผู้หญิง คงจะเป็นแม่ของเด็ก เข้าใจว่าพาเด็กไป คุณเอตอนนั้นรู้สึกโล่งอกมาก เขาพยายามคิดว่าคงเป็นเด็กๆที่พักข้างห้องของเขา แต่คุณเอก็ยังสงสัยอีกว่า ตอนตีสอง เด็กๆทำไมยังไม่นอนกันอีกหรือ และเมื่อเสียงเงียบแล้ว คุณเอจึงตัดสินใจแง้มประตูออกมาดู ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่บริเวณนั้น คุณเอจึงเข้ามานอน ใกล้ๆจะเคลิ้ม เขาต้องสะดุ้งอีกครั้ง ครั้งนี้เขาขนลุกมาก เพราะเสียงเด็กวิ่งเล่นได้ยินที่หน้าห้อง เขาถึงกับตาค้าง เพราะตอนนั้นมั่นใจว่าคงไม่ใช่คนแล้วล่ะ ทำให้คุณเอนอนไม่หลับทั้งคืน เขาได้แต่สวดมนต์ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยปกปักรักษา เช้าวันรุ่งขึ้น คุณเอออกมาจากห้องเพื่อที่จะไปเช็คเอาท์ เขาพยายามมองไปรอบๆ เขามองไปจนห้องสุดท้ายของทางเดิน คุณเอเห็นของเล่นเด็ก วางไว้บนชั้นอย่างมีระเบียบ คุณเอตกใจและสงสัยว่ามีไว้ทำไม เพราะเป็นของเล่นเด็กๆ ทำไมต้องมาวางไว้บริเวณนี้ คุณเอจึงเข้าไปถามพนักงานโรงแรมครับ ว่าของเด็กเล่นที่อยู่บริเวณนั้น มีไว้ทำไมครับ พนักงานโรงแรมบ่ายเบี่ยวที่จะตอบ คุณเอคะยั้นคะยอ เพื่อที่จะได้คำตอบ เมื่อคุณเอรู้ว่าไม่ได้คำตอบแน่ เขาจึงเล่าเหตุการณ์ให้ฟังที่เจอเมื่อคืนนี้ว่ามีเด็กๆมาเล่นหน้าห้องของเขา สองสามครั้งจนเขานอนไม่หลับครับ หลังจากนั้นพนักงานโรงแรมจึงยอมบอกว่าเมื่อปีที่แล้ว มีเด็กสามคนจมสระน้ำในโรงแรม เสียชีวิตทั้งหมดเลยครับ ส่วนของเล่นเด็กนั้น แขกที่มาพักเขาเจอเหมือนคุณเอเจอ จึงซื้อมาให้เด็กทั้งสามคน คุณเอ จึงบอกพนักงานไปว่าแล้วเขาจะต้องซื้อของเล่นให้เด็กใช่ไหม และแต่เพื่อความสบายใจของแขกเลย ถ้าแขกจะซื้อก็ไม่เป็นไร โรงแรมก็รับไว้ หลังจากพูดคุยเสร็จ คุณเอจึงบอกว่า ก่อนเช็คเอาท์จะซื้อของเล่นมาให้เด็กๆ เพื่อความสบายใจของคุณเอ หลังจากที่เขากลับมาจากลำปางแล้ว เขาจึงไปวัดเพื่อที่จะไปถวายสังฆทานและทำบุญให้กับเด็กทั้งสามคนที่จมน้ำเสียชีวิต เพื่อนๆครับ เรื่องต่อไปนี้เป็นเรื่องเล่าที่เล่าต่อๆกันมายาวนานแล้ว เรื่องนี้เกิดในหมู่บ้านเล็กๆ แถบจังหวัดภาคอีสาน เป็นหมู่บ้านที่ทุรกันดารมาก ตอนนั้นยังไม่มีไฟฟ้าใช้ ถนนยังเป็นถนนดิน บางสายก็เป็นถนนดินลูกรัง อยู่แถบจังหวัดภาคอีสานครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสามสิบกว่าปีมาแล้ว เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับผีแม่ม่าย สาเหตุที่เขาเรียกผีแม่ม่าย ก็เพราะว่ามีหญิงสาวที่ถูกสามีทิ้ง และไปแต่งงานใหม่ครับ เธอจึงเสียใจอย่างหนัก จนกระทั่งตรอมใจตาย วิญญาณของเธอ จึงวนเวียนอยู่ในหมู่บ้านนั้น ไม่ไปไหนไม่ไปผุดไม่ไปเกิด และยังออกมาให้คนได้เห็น ใครที่ผ่านไปมาในหมู่บ้านนั้นตอนกลางคืน มักจะได้ยินเสียงร้องไห้โหยหวน บางครั้งก็เห็นเป็นผู้หญิงใส่ชุดขาว ปล่อยผมยาวสยาย ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ริมข้างทางครับ ชาวบ้านต่างหวาดกลัวกัน สมัยนั้นนะครับจะไม่มีใครกล้าออกจากบ้านตอนกลางคืนเลย เด็กๆก็ถูกห้ามไม่ให้ออกไปเล่นนอกบ้าน หลังจากพระอาทิตย์ตกดินแล้ว เหตุการณ์ที่จะเล่าต่อไปนี้ มีอยู่วันหนึ่ง ทูลเขาเป็นคนในหมู่บ้านนั้นมาก่อน แต่เขาต้องย้ายไปอยู่กับพ่อแม่ที่ต่างจังหวัดแถบภาคเหนือ ตั้งแต่ทูลยังเด็กครับ ในหมู่บ้านนั้น ทูลก็ยังมีพี่ป้าน้าอาที่เป็นญาติพี่น้องกันอยู่ ทูลเขาต้องการกลับมาเยี่ยมและมาเที่ยวหาพวกญาติๆเหล่านั้น วันนั้นเขาเดินทางมาด้วยรถโดยสารประจำทาง วันนั้นเขาเดินทางมาด้วยรถโดยสารประจำทาง มาทางภาคเหนือครับ สมัยนั้นการเดินทางจะลำบากมาก เพราะรถไม่ค่อยมีเหมือนสมัยนี้ เขาจึงต้องต่อรถหลายต่อ และรถโดยสารที่จะไปถึงบ้าน ก็ไม่มีครับ เขาออกเดินทางจากบ้านที่อยู่แถบภาคเหนือ ตั้งแต่เช้า มาถึงตัวอำเภอที่หมู่บ้านนั้นตั้งอยู่ ราวๆทุ่มกว่า และตอนนั้นก็ไม่มีรถใครที่จะขับเข้าไปในหมู่บ้านเลย หลังจากที่ทูลลงจากรถแล้ว เมื่อไม่มีรถก็จะต้องเดินด้วยเท้าอีกราวๆห้ากิโล จะบอกว่าสมัยนั้นไม่มีโทรศัพท์สามารถติดต่อใครในหมู่บ้านให้ออกมารับเขาได้ ขณะที่เขาเดินอยู่นั้นบนถนนสองข้างทาง มืดสนิท เขาอาศัยไฟฉายที่ติดตัวมาส่องทางเดิน และเขาเดินไปได้สักครึ่งทาง เขากำลังจะเดินผ่านต้นไม้ใหญ่ ก็ได้ยินเสียงร้องไห้ดังมาจากข้างทาง เขาสะดุ้งสุดตัวยืนนิ่ง และหันไปมอง ตามแสงไฟฉายที่ส่องไป ปรากฏว่าเขาเห็นหญิงสาว ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ ใส่ชุดขาว เสียงร้องไห้และสะอึกสะอื้นเบาๆ เขารู้สึกแปลกใจ แต่กลัวก็กลัว เขาจึงหยุดเดิน และถามหญิงสาวไปว่า คุณเป็นใคร ทำไมมายืนอยู่ตรงนี้ หญิงสาวเงยหน้าขึ้น และมองมาที่ทูล ทูลเห็นใบหน้าเธอซีดมาก ดวงตาแดงก่ำเหมือนผ่านการร้องไห้มานาน และรอยยิ้มดูน่าสงสาร เธอบอกทูลว่า ฉันขึ้นไปบนบ้านไม่ได้ เพราะว่าบันไดบ้านมันหัก ทูลจึงถามว่าบ้านเธออยู่ไหน เธอได้ชี้ไปตรงด้านหลังของต้นไม้ใหญ่ ทูลรู้สึกสงสารเธอยังไงบอกไม่ถูก ทูลจึงเดินไปที่บ้านของเธอ และตอนนั้นก็มืดมาก มีเพียงแสงตะเกียง ทูลได้ทำการซ่อมบันไดจนใช้ได้ เธอขอบคุณทูลอย่างมาก และได้ตักน้ำมาให้ทูลกิน สักพักทูลขอตัวกลับบ้าน แต่เธอได้ชวนทูลนอนที่บ้าน และได้บอกทูลว่าพรุ่งนี้ค่อยไป เพราะมันดึกแล้ว ตอนนั้นทูลรู้สึกเหนื่อย และดูว่าจะปลอดภัยถ้าได้พักผ่อน เขาจึงตกลงตามที่เธอชวน หลังจากนั้นเธอได้อาบน้ำและแต่งตัวดูสวยมากครับ เธอยกกับข้าวใส่ถาดมาให้ทูลกิน ทูลจึงเตรียมลงมือกิน และได้ชวนเธอกินด้วย แต่เธอบอกว่าเธอยังไม่หิว และเธอยังบอกอีกว่าชอบกินตอนดึกๆ ณ เวลานั้นช่างเร็วเหลือเกินครับ ทูลเริ่มรู้สึกประทับใจเธอ และหลงใหลในความงาม ความอ่อนโยนของเธอ จนไม่อยากจะไปหาญาติพี่น้องตามที่ตั้งใจไว้ ทูลจึงเอ่ยปากขอเธออยู่ต่อสักพัก เธอยินดีที่จะให้ทูลอยู่ต่อครับ ผ่านไปได้เดือนกว่าๆ ทูลลืมคิดที่จะไปบ้านญาติ ทั้งสองเพลินอยู่กับการใช้ชีวิตร่วมกันเหมือนสามีภรรยา เธอได้ดูแลทูลดีมาก ทำอาหารให้กิน ซักผ้า ทำความสะอาดบ้านทุกอย่าง ทูลรู้สึกมีความสุขมาก เขาไม่เคยมีความรู้สึกอย่างนี้มาก่อนเลย แต่แล้ว มีอยู่วันหนึ่ง วันชัยกับเพื่อน เป็นคนในหมู่บ้านที่ทูลจะไปหาญาติ ได้มาตกปลาแถวบ้านที่ทูลอยู่กับหญิงสาว ซึ่งมารู้ภายหลังว่าวันชัยเป็นญาติกับทูล เพราะทูลจากหมู่บ้านไปตั้งแต่เด็ก วันชัยเห็นทูลกำลังเดินลงมาจากบ้านหลังนั้น วันชัยจึงเดินเข้าไปถามว่า คุณมาจากที่ไหนครับ จะมาพักบ้านหลังนี้หรือ และพักกับใครครับ ทูลบอกว่าเขาเดินทางมาจากภาคเหนือ และจะไปหาญาติ หมู่บ้านที่อยู่ข้างหน้า และพอดีเจอหญิงสาวชวนพักที่บ้านหลังนี้ก่อน วันชัยบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของสาวแม่ไม้นะ แต่ตอนนี้ร้างไม่มีคนอยู่แล้ว ทูลไม่ได้สงสัยติดใจอะไร แต่วันชัยรู้สึกกลัวแทน เพราะบ้านหลังนี้ใครๆก็รู้ว่าเป็นบ้านของแม่ไม้ที่ตรอมใจตาย วันชัยจึงบอกย้ำกับทูลว่า รู้หรือเปล่า เจ้าของบ้านหลังนี้เธอตายไปแล้ว ผู้หญิงที่คุณอยู่ด้วยนั้น เป็นผีแม่ไม้ ทูลตกใจมาก เขาไม่เชื่อ แต่เพื่อนที่มากับวันชัยยืนยันว่าจริง วันชัยยังบอกอีกว่า บางครั้งมีคนเห็นเธอเดินทะลุฝาบ้าน และมีเสียงร้องโหยหวนในยามค่ำคืน ทูลเริ่มย้อนคิดและทบทวน และสังเกตสิ่งต่างๆ ตอนที่อยู่กับเธอ เขาเริ่มรู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆ ที่ปกติคนธรรมดาจะไม่ทำ เช่น เขาไม่เคยเห็นเธอกินข้าวเลย และเวลานอนเธอก็ไม่เคยหลับ และบางครั้งตอนทูลหลับ ตื่นขึ้นมาก็ไม่เจอเธอแล้ว ตอนนั้นทูลเริ่มรู้สึกกลัวเธอมาก แต่อีกใจก็รักเธอมากกว่าที่จะทิ้งเธอไป ทูลจึงบอกวันชัยว่า และผมจะทำยังไงดี ตอนนั้นเขาสับสนมากครับ วันชัยบอกว่าจะต้องไปหาพระ เพื่อที่จะทำพิธีส่งวิญญาณผีแม่ไม้ไป เพราะตอนนี้วิญญาณนั้นก็คงผูกพันอยู่กับทูลนั่นแหละ ทูลลังเล แต่สุดท้าย ก็ตัดสินใจที่จะทำตามคำแนะนำของวันชัย ผีแม่ไม้ได้ยินว่าทูลจะส่งวิญญาณเธอไป เธอเสียใจมาก เธอได้บอกกับทูลว่า คุณไม่รักฉันแล้วหรือ ทูลตอบกลับไปว่า ผมรักคุณนะ แต่คุณไม่ใช่คน ทูลตอบแบบเศร้าๆ ขณะนั้นผีแม่ไม้ก็ร้องไห้ และพูดพร่ำเพ้อว่าฉันเหงา ฉันไม่อยากอยู่คนเดียว ทูลมองหน้าเธอแล้วรู้สึกสงสารเธอมาก แต่เขาก็รู้ว่าเขาไม่สามารถที่จะอยู่กับเธอได้ ทูลตัดสินใจเดินหนี ทำให้ผีแม่ไม้โกรธมากตอนนั้น เธอพยายามจับตัวทูลให้ได้ แต่ทูลก็วิ่งหนีได้ทัน ในที่สุดทูลได้วิ่งมาหาวันชัยกับเพื่อน และทั้งสามได้พากันเดินออกจากบ้านหลังนั้นทันที เขาเดินกลับมาถึงหมู่บ้าน วันชัยจึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ชาวบ้านฟัง ตั้งแต่นั้นมาทำให้ชาวบ้านยิ่งหวาดกลัวผีแม่ไม้มากขึ้นอีก และไม่มีใครกล้าออกจากบ้านในตอนกลางคืนพักใหญ่เลยครับ ว่ากันว่าวิญญาณของผีแม่ไม้ ยังคงวนเวียนอยู่ในหมู่บ้านนั้น รอคอยที่จะแก้แค้นทูลที่ทำให้เธอต้องอับอาย และตอนนี้ทูลก็ได้รอดพ้นจากเงื้อมือของผีแม่ไม้มาได้ เขารู้สึกขวัญผวา และเขาได้เล่าเหตุการณ์ ที่อยู่กับผีแม่ไม้เป็นเดือน ทูลยืนยันว่าเธอไม่ฆ่าผมแน่ เพราะเธอรักผม เธอบอกทูลว่าเธอเหงา เธอต้องการให้ทูลอยู่เป็นเพื่อน ทำให้ชาวบ้านพากันอึ้ง ไม่คิดว่าผีแม่ไม้จะทำแบบนี้ บางคนฟังรู้สึกกลัวมากยิ่งขึ้น บางคนถึงกับหวาดผวา ทำให้ผีแม่ไม้ลือสะพัดไปทั่วหมู่บ้าน ในหมู่บ้านต่างพากันหวาดกลัว และสุดท้ายคนในหมู่บ้าน และญาติของทูล ได้มาขอร้องให้ทูลออกจากหมู่บ้านซะ เพราะว่า กลัวผีแม่ไม้จะตามมาหาทูลที่บ้าน ทูลเข้าใจดีถึงความรู้สึกของคนในหมู่บ้านนั้น ทูลรับปากกับคนในหมู่บ้านว่าจะกลับในวันพรุ่งนี้ เช้าวันรุ่งขึ้นคนในหมู่บ้าน รีบพาทูลมาส่งขึ้นรถโดยสาร ออกจากหมู่บ้านนั้น และหลังจากนั้น ทำให้ทูลไม่สามารถที่จะเข้าไปในหมู่บ้านนี้ได้อีกเลย